สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็สิมา แกะกล่องพัสดุนะครับ โยมจากทาง ต่างจังหวัดนะ <laughs> ส่ง พัสดุมาให้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโยมส่งอะไรมาให้บ้างนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับ พัสดุเพิ่งมาฮอดเมื่อกี้นะครับเพิ่งมาฮอดเมื่อกี้เลย เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่า ข้างในมีอะไรบ้างหรือว่ามี ต้นไม้หรือพันไม้อะไรหรือเปล่านะครับ โอ้ห่ออย่างดีเลย โอ้โห โอ้โหมีหลายเลยนะครับนี่ คุณโยมน่าจะเป็นคุณโยมกิตติมานะคุณโยมกิตติมาไสสกุล นะอ่านผิดขออภัยเด้อคุณโยมจากทางFacebook ของ พระมหาอภิชาติชยเมธีนะครับพอดีโยมเห็นในคลิปก็เลยส่งมาให้เผื่อว่า จะได้เอามาขยายหรือว่าเอามาปลูกเพิ่มเพื่อที่จะ เป็นการปรับภูมิทัศน์ภายในวัดตกแต่งวัดแล้วก็เป็นไม้เป็นพืชที่ เป็นไม้ฟอกอากาศนะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะอันนี้น่าจะเป็นงวงช้างงาช้างเนาะ มีงาช้าง แล้วก็อันนี้เป็นว่านหางจระเข้ แล้วก็เป็นว่านหางจระเข้แบบยักษ์ นะเห็นโยมว่าจะออกดอกด้วยมีดอกด้วย นะถ้ามันโตเต็มที่มันจะมีดอกด้วยอันนี้เป็นว่านหางจระเข้ยักษ์นะครับ ต่อมาอันนี้ น่าจะเป็นเมล็ด บานชื่น บานชื่นน่าจะคละสีนะคละสีมา บานชื่น อันนี้น่าจะเป็น ทานตะวันแดงทานตะวันแดงนี่จะเป็น หนึ่งต้นจะมีหลายๆดอกแล้วก็มีสีส้มสีแดงสีน้ำตาลสีเหลืองนะหลายๆสีผสมกันในหนึ่งต้น ปกติเราจะเห็นแต่ทานตะวันดอกเดียวๆแล้วก็ใหญ่ๆสีเหลืองแต่อันนี้จะมีหลายสีนะครับในหนึ่งดอกจะออกเป็นเหลืองส้มเหลืองน้ำตาลอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็น ทานตะวันแดง ส่วนอันนี้ เป็นแคคตัสหรือว่ากระบองเพชรนะครับกระบองเพชรเล็กๆนะเอามาใส่กระถางเอามาใส่กระถางไว้ไปประดับในสวนในลานทุงอีสานก็ได้นะครับ แล้วก็มีนี่ค่อนข้างจะเยอะหน่อย กวักมรกตนะครับกวักมรกตอันนี้ เห็นโยมแจ้งมาว่า ชำเป็น รากมาแล้วเดี๋ยวขอดูนิดนึง อ๋อ เนี่ยนะครับ กวักมรกตแบบ ชำจนออกรากแล้วอันนี้น่าจะ ชำในน้ำหรือในดินน่าจะดิน เนี่ยนะครับ กวักมรกตที่ปักชำเสร็จแล้วเป็นรากแล้วก็คือพร้อมปลูกแล้วนะครับพร้อมปลูกแล้ว แล้วก็อันนี้อีกถุงหนึ่งกวักมรกตเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับจาก คุณโยมกิติมานะครับใน Facebook ของพระมหาอภิชาติชยเมธีส่งมาให้ก็ต้องขอ อนุโมทนาบุญด้วยแล้วก็อนุโมทนากับโยมที่มีส่วนร่วมนะในการจัดส่งนะถวายค่าส่งค่าอะไรมา เนี่ยครับ หลายชนิดมากๆเลยเดี๋ยว ก็จะทำการ เพาะเมล็ดแล้วก็ เพาะปลูกใส่กระถาง เพื่อที่จะเอาไปจัดในสวนในลานทุงของทางวัดนะครับถือว่าเป็นโซนไม้ฟอกอากาศแล้วก็ ปรับภูมิทัศน์ภายในวัดไปในตัวด้วยนะก็ต้องขออนุโมทนา นะถ้ามี พันไม้ใหม่ๆก็ส่งเข้ามาได้ก็จะรับ นะรับเอามาปลูกมาขยายถือว่าเป็นการ อนุรักษ์แล้วก็รักษา ไม้นะธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะให้ มันมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ โลกของเรามันร้อนขึ้นนะมันร้อนมากขึ้นเราก็ต้องอาศัยปลูกต้นไม้ นะสร้างธรรมชาติขึ้นมานะให้ สถานที่นั้นๆน่าอยู่มากยิ่งขึ้น นะก็ต้องขอขอบคุณขออนุโมทนา นะที่ได้ส่ง พันไม้ชนิดต่างๆมาให้นะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมีอะไรมาอัปเดตบ้างนะอย่าลืมกดติดตามนะกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะขอเจริญพร